สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปติดตามช่องโยมารมฮักนายยูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ มาพูดข่าวสารเนาะไปดูลุงป้าไปเที่ยวกันนะคะ เราเห็นเราก็มีความสุขเนาะขนาด มายเลิฟ เจ เจ เคยไปดูนะคะปลาโลมาอะไรเนี่ยที่แสดงนะคะปลาโลมาเนี่ยที่ที่ลุงป้าไปนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ไปมาแล้วเนาะ ชอบค่ะ ดู คือสัตว์น่ะ เวลาเราเลี้ยงเขาเขารู้น่ะเขารู้ทุกอย่างเนี่ยดูแล้วน่ารักนะคะ ทุกคนดูแล้วก็ยิ้มตามนะคะ ต่อให้ไปดูมากี่รอบ เห็นใครเอามาลง เราก็ยังชอบดูอยู่ดีเนาะเพราะว่า ธรรมชาติของสัตว์น่ะ เวลาเราเลี้ยงเขา นะคะเขาก็มีความรักให้เรา เรามีความรักให้เขาเนี่ยค่ะเขาก็จะซื่อสัตย์และก็ทำตามในสิ่งที่เรา บอกเขานั่นแหละค่ะเนาะมันก็เป็นความน่ารักเนาะแล้วก็เห็นครอบครัว ทุกๆคนที่ไปในวันนี้นะคะนะคะ ที่ไปหลายช่องอยู่เนาะที่ไปด้วยกันมีทั้งแอน แอดแอนนั่นแหละค่ะแอดเสือพาไปเนาะที่ที่ที่เห็นนะคะ ที่มายเลิฟเจดูเนาะ แล้วก็เด็กๆนั่นแหละค่ะเนาะรวมถึง ลูกๆหลานๆที่ฝากมาเที่ยวกันนั่นแหละค่ะหลานของ แม่ดาด้วยเนาะนะคะ ก็ได้มาเที่ยวกับเขาด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นความน่ารักของเด็กๆที่เข้ามาเที่ยวกันนะคะเนาะ แล้วก็เราก็เห็นก็มีความสุขตามนะคะ ไปเที่ยวสวนนะคะสวนนงนุชนะคะไปเที่ยวทะเลนะคะ เขาเรียกทะเล ไม่ใช่ทะเลจริงแล้วเนาะทะเลที่ ทำขึ้นมาน่ะก็คือสวนสนุกนั่นแหละค่ะเนาะแล้วแต่ว่าไปเล่นของเล่นเล่นอะไร นะคะ ตามที่ชอบนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มันมีการบอกว่าคนน้ำหนักเท่านี้ต้องขึ้นเครื่องเล่นอะไรได้ ถ้าน้ำหนักไม่ถึงเขาก็ไม่ให้ขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ มันก็มีหลายอย่างเนาะที่จะให้เล่นเนาะนะคะ มายเลิฟเจก็ชอบค่ะชอบดูเนาะดูแล้วก็มีความสุขตามค่ะ อย่าคิดเยอะค่ะทุกคนเห็นเขามีความสุขเรามีความสุขตามน่ะดีแล้วล่ะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้ก็ได้ไปดูช่องของคุณนันที่ไลฟ์สดนะคะเนาะ ที่บอกจะ คือยุติบทบาททุกอย่าง แม้จะแม้แต่การทำ YouTube เนี่ยก็จะยุติ อันนี้ มายเลิฟ เจ ไม่เห็นนะคะ ก็อยู่ที่ความตัดสินใจของเขานั่นแหละเนาะนะคะ ก็คือ เราถ้าเราจะทำ YouTube เนี่ยนะคะ เพื่อสร้างรายได้เนี่ยนะคะ คือต่อให้เรารวยแค่ไหน มายเลิฟเจเจ บอกเสมอนะคะ การที่เราจะมาพูด YouTube เนี่ย พูดข่าวสาร พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดีด้านไม่ดีนะคะ คนบางคนพูดด้านไม่ดี เขาก็ทำ YouTube เพื่อสร้างรายได้ อันนี้รู้อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ คือบางคนรวยเขาก็ยังทำ มายเลิฟเจ ถึงบอกว่ารวยแค่ไหนก็ทำไปเถอะค่ะ ถ้าคุณอยู่ในโลก YouTube YouTube โลกโซเชียลเนี่ยที่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ย สร้างไปเถอะค่ะ ถ้าคุณเงินเหลือเฟือเนี่ย การที่คุณมาพูดข่าวสารทางช่อง YouTube หรือช่องทางต่างๆเนี่ยที่ทำรายได้ได้เนี่ย คุณเอาเงินส่วนนั้นค่ะ ไปบริจาคไปทำการกุศลต่างๆนานา เป็นบุญกุศลให้กับตัวเองด้วยซ้ำไปค่ะ สำหรับคนที่มีฐานะร่ำรวยที่ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินใช่ไหมคะ ที่มาพูดมาพูดมาคุยมาทักทายมาเสนอนั่นเสนอนี่คือ เป็นราย รายได้พิเศษขึ้นมา โดยที่เราไม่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 ควักตังค์เยอะกับการที่เราจะเอาตังค์ส่วนตัวของตัวเองไปทำบุญเนี่ย เราสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ช่องทางต่างๆที่โลกโซเชียลเขาเปิดให้ทำรายได้ได้นี่แหละค่ะเนาะ ก็เอาส่วนนั้นแหละค่ะ ไปทำบุญช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ช่วยเหลือผู้ที่ยังไม่พร้อมน่ะ เราเอาส่วนนั้นไปช่วยเหลือเขาได้ค่ะ ถ้าถ้าเรามีพร้อมแล้วน่ะ ประมาณนั้นนะคะ มายเลิฟเจ คิดแบบนั้นนะคะ ก็คือถ้าเรามาอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดหรือคำด่าหรือคำอะไรของใครเขาค่ะทุกคน คือเรามาเราหวังจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนะคะ แล้วการที่เราช่วยเหลือใครสักคนก็เหมือนกัน เราอย่าเอาตัวเราเป็นหลักว่าเราช่วยไปแล้ว เราจะต้องให้เขากลับมาเห็นความดีของเรา ให้เขากลับมามองว่าเราเป็นอย่างง้นอย่างนี้ อยากให้เขาทำเหมือนที่เราคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นคือ มายเลิฟเจ อยากให้ปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางไปเลยนะคะ แล้วคุณนันน่ะ คนติดตามก็ต้องหลายหมื่นแล้วเนาะ เกือบสามหมื่นแล้วอะทำไปเถอะค่ะ เอารายได้ส่วนนั้นไปช่วยเหลือคน คนอื่นก็ได้ ถ้าไม่อยากจะช่วยลุงคุณไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละเจ้าของช่องหรือเจ้าของเงินนั่นแหละค่ะ ว่าเงินอยู่กับตัวเองเนี่ย เงินอยู่ในกระเป๋าเราอยู่ในธนาคารเราเนี่ย อยากจะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือ อยากจะไปให้ใครก็ไปได้น่ะ ไม่มีใครบังคับเลยว่าจะต้องช่วยลุงอย่างเดียว ช่วยลุง ช่วยป้าอย่างเดียว นี่ไม่มีใครบังคับเราได้หรอกค่ะ อยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลเจ้า เจ้าของเงินเท่านั้นแหละค่ะ ที่อยากจะช่วยหรือไม่อยากจะช่วย เพราะไม่มีใครบังคับใครได้ แม้แต่ลุงป้าก็ไม่ไป ไม่สามารถไปบังคับใครได้ว่าต้องเอาเงินมาให้ฉันนะ นะ ต้องเอาสิ่งของมาให้ฉันนะ ลุงป้าก็บังคับใครไม่ได้ค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราเต็มใจให้เขาไหม เราอยากจะให้เขาไหมในวันที่เรา มาเจอเจอเรื่องราวของเขาอ่ะ เราต้องคิดส่วนนั้นค่ะเราอย่าไปใส่ใจว่า คนโน้นพูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนั้น คนนั้นว่าให้เรานะคนนี้ว่าให้เรานะ เอ๊ะทำไมเขาพูดมาแบบนี้เราคิดตามเขาแล้วว่าเออมันจริงไหม คนพูดแบบนี้ว่าลุงป้าเป็นแบบนี้นะเราไปคิดตามเขาเอออไปตามเขาเนี่ย อันนั้นคือเราไม่มีจุดยืนแล้ว เราต้องมีจุดยืนว่าเราเข้ามาเพราะเหตุใด เราช่วยเหลือเขาเพราะอะไร ให้คิดตรงนี้มากกว่าค่ะแล้วปล่อยวางเราจะเป็นสุข นะคะ มันก็ห้ามไม่ได้หรอกว่าคุณจะทำ YouTube ต่อหรือไม่ YouTube ต่อเนาะแต่มันรู้สึกว่าเสียดายนะคะ การที่เราจะ ถอยห่างออกไปนะแล้วไม่ทำ YouTube เลยเนี่ย มายเลิฟเจเสียดายแทนนะคะ เสียดายคนที่เข้าไปติดตาม ถึงไม่พูดเรื่องลุงเรื่องป้าถึงไม่ช่วยเรื่องลุงเรื่องป้า ช่องของคุณมีอยู่แล้วเนี่ยช่องของคุณนันนะมีอยู่แล้วเนี่ยพูดเรื่องอื่นไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นไปก็เชื่อว่า เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะแม้แต่มายเลิฟเจก็ยังติดตามอยู่เนี่ย มันก็ต้องย้อนเข้าไปดูนะคะให้คุณนันอยู่แล้วอะนะคะต่อให้ความคิดเห็นของเรามันต่างกันนะ แต่เมื่อคุณทำ YouTube นะคะทำช่องได้อยู่แล้วเนี่ย จะพูดเรื่องอะไรก็พูดเต้นไปร้องเพลงไปค้าขายกับลูกค้าที่เข้ามาซื้อของซื้อเสื้อผ้า มันก็มี เอฟ ซี เข้าไปดูให้อยู่แล้วเพราะเขาไปติดตามให้อยู่แล้วนะคะต่อให้คุณไม่พูดเรื่องลุงเรื่องป้าหรือไม่สนับสนุนป้าแล้วเนี่ยคุณก็สามารถทำช่องของคุณต่อไปได้นะ แค่ไม่ใส่ใจว่าดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแค่เราไม่ใส่ใจเราฟังได้แต่เราไม่เก็บมาเป็นปัญหาของเราอะ เราก็ยังสามารถทำช่องของเราได้ อีกอย่างหนึ่ง เปิดสร้างรายได้เปิดไปเถอะค่ะ นะคะเพราะเขาให้เราสร้างรายได้ได้จะได้มากได้น้อยเราก็ไม่ต้องสนใจทำมันไปเรื่อยๆนะ วันโอกาสดีๆอย่างช่องคุณนันนะคนดูเยอะอยู่แล้วเนี่ยพูดไปพูดไปคนไปติดตามอย่างน้อยเดือนหนึ่งได้ สามสี่ พันอ่ะอยากไปช่วยคนโน้นคนนี้นะคะอยากทำบุญตรงนั้นตรงนี้ก็เอาเงินส่วนนั้นไปทำได้เห็นไหมคะมันก็มีประโยชน์มากมายที่เราจะ ทำนะคะงานเกี่ยวกับ YouTube ช่องทาง YouTube เนี่ยเพราะว่า YouTube ท่านเปิดโอกาสให้ทุกคนหารายได้ได้นั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรทำอะไรถ้ามีคนมาดูให้เราเนี่ยมันก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ ขนาดช่อง มายเลิฟ เจ เจ นิดเดียวคนดูนิดเดียวเนี่ยนะคะ สามสี่ เดือนจะมีเข้ามาครั้งหนึ่ง มายเลิฟ เจ เจ ก็ ปล่อยเป็นตามนะคะ วาสนาของเรา ถ้ามีคนดูนะคะ คนรักคนชอบเรา เดี๋ยวเขาก็หันมาดูเราเอง ถ้าเขาเข้าใจเราเนี่ยนะคะ นี่ มายเลิฟ เจ ก็นึกเสียดายแทนเนาะนะคะ ก็อยากให้นะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะเรื่องต่างๆที่คนพูดถึงเราเนี่ย มันก็มีบ้างที่เขาพูดถึงเรา บางครั้งเราพูดอะไรผิดไปเนี่ย บางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราพูดอะไรผิดเนี่ยนะคะ เขาก็มาตอบโต้เรา เราก็แค่ไม่ใส่ใจ ถ้าผิดเราก็บอกเออไม่เป็นไรผิดก็ปรับปรุงเออขอโทษ ก็ว่ากันไปนะคะ เนาะ มันก็มีบ้างความคิดเห็นของคนเรามันแตกต่าง มายเลิฟ เจ เจ ก็ยังว่า ช่องคุณนันน่ะที่วันนั้นที่คุณนันออกมาพูดที่ มายเลิฟ เจ เจ ไปดูนะ ก็คือไม่อยากให้ไปเชื่อคนอื่นน่ะ ไปเชื่อคนโน้นพูดมาคนนี้พูดมาไปฟังคนโน้นพูดเป็นอย่างนี้ ไปฟังคนนี้พูดเป็นอย่างนั้น คอยตามไปเรื่อยๆคอยตามไปเรื่อยๆเลยไม่มีจุดยืนว่าตัวเองเข้ามาเพราะอะไร แล้วการที่เราให้ให้ลุงป้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาพูดว่าฉันเคยให้เท่านั้น ฉันเคยให้เท่านี้ มายเลิฟ เจ พูดไปคลิปก่อนนั้นเลยค่ะนะคะ คืออยากให้วาง อยากให้ปล่อยวางในสิ่งที่เราให้ ไม่ว่าเราจะให้ใครล่ะคะ มาใหม่ๆเราเต็มใจให้เขาอ่ะ เขาไม่ได้เอ่ยปากไปร้องเรียกเราเลย เพราะเขาไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ เขาไม่รู้จักเราเลย ลุงป้าไม่รู้จักเราเลยเนี่ย ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนี่เขาไม่รู้จักเลยค่ะ เราเนี่ยยื่นสิ่งของเข้าไปหาเขา เราไปพูดคุยถึงเขา เราไปนำเสนอให้เขารู้จักเราเนี่ย นั่นคือความเต็มใจของเราไหมตั้งแต่วันเริ่มต้นน่ะ ต้องคิดถึงตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่า เออลุงป้ามาขอเราเพราะรู้จักเรา ไม่ใช่เลยนะคะ คือเราไปให้เขาด้วยความเต็มใจในวันแรกน่ะ ต่อมาถ้าเราไม่พอใจหรือคนโน้นคนนี้มาบอกเราว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้ เขาเคยด่าเราไหมล่ะ เขาเคยให้ร้ายเราไหมล่ะ ต้องกลับไปถามใจตัวเองอะต้องถามใจตัวเองให้ขึ้นใจก่อนว่า ลุงป้าไปด่าเราไหม วันนั้นก็ได้ฟังลุงถามนั่นแหละ ถามในไลฟ์นั่นแหละว่า เห็นคุณนันขึ้นหัวข้อแบบนั้นมีอะไรหรือนะคะทำไมถึงขึ้นหัวข้อแบบนั้น เขาถามเราก็แค่อธิบาย ถ้ามันไม่ใช่เราขึ้นไปเพราะอะไรนะคะ เราก็อธิบายให้เขาฟัง แค่นั้นแหละค่ะ แล้วไม่ต้องไปน้อยตกน้อยใจว่าเขาถามแบบนั้นแล้วเขาจะเกลียดเรานะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เรายังพูดถึงเขาได้เลย ให้เขาพูดถึงเราบ้างจะเป็นไรไปล่ะคะ นี่คือความคิดของ มายเลิฟ เจ คิดแบบนี้เนาะ ให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละค่ะ ถ้าอะไรที่มันพูดออกมาแล้วเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ มายเลิฟ เจ ก็แค่มาบอกมาพูดมา นะคะ พูดถึงนี่แหละค่ะ เนาะ ถ้า มายเลิฟ เจ พูดอะไรที่มันผิดไป คนอื่นก็สามารถพูด มายเลิฟ เจ ได้เหมือนกัน เพราะเราพูดถึงกันและกันอยู่เนี่ยค่ะ เนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด อย่าขุดคุยประวัติของคนโน้นคนนี้ของเขามาประจาน เพราะทุกคนต่างมีประวัติเป็นของตัวเอง ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างคนต่างมีความดี และมีความเลวอยู่ในตัวของตัวตนอยู่แล้วนะคะ อดีตผิดพลาดไป ทุกคนย่อมผิดพลาด ไม่มีใครเกิดมาแล้วนะคะ ไม่เคยผิดพลาดเลยนะคะ มันมีบ้างเล็กน้อยมาก แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่บุคคลนะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่สนับสนุนให้ด่ากันแค่นั้นแหละ พูดกันด้วยเหตุผลเนี่ย มัน มันฟังดูดีมากกว่ากันไปด่าและขุดคุยเข้ามาประจาน อันนี้ มายเลิฟ เจ ไม่เห็นดีด้วยเนาะนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ เสียดายนะ ถ้าคุณนันจะปิดช่องไปจริงๆ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามใครได้ เพราะต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง เราให้สิทธิ์ซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะ สิทธิ์แต่ละบุคคล เราก้าวก่าย ล้ำก็ เอ้ย ล้ำ ล้ำเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็คือข้ามเส้นเกินไปก็ไม่ดี ล้ำเส้นเกินไปก็ไม่ดีนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็อยู่ในจุดของเราดีที่สุดเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> เอ๊ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้า มายเลิฟ เจ เจ จะมาเล่าถึงนะคะ ฝั่งกระโน้นบ้างเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ได้ไปฟังมาเนาะ สำหรับนะคะ หนุ่มน้อย ร้อยเกิน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลัง ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะนะคะ สู้คดีกันต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ